ผมพาไปเที่ยวราชบุรีหน่อยนะครับ มีเจ้าของร้านขายสังฆภัณฑ์รายใหญ่ เอาพระเครื่องเนี่ยชุดใหญ่เลยนะ มูลค่าหลายล้านบาท
ครับ
เอามาที่ไหน เอามาประดิษฐานภายในอุโบสถวัดนะ คือเขาบอกอย่างนี้ความตั้งใจเนี่ยหลังจากนี้ต่อไปในอนาคตถ้าวันหนึ่งวัดอาจจะต้องการบูรณะและต้องการปัจจัย
อ๋อ
ก็เอาพระตรงนี้เนี่ยอาจจะนะครับในอนาคตเอาไปขายเป็นปัจจัยได้อะไปดูบรรยากาศกันหน่อยครับ เห็นไหมเอาไว้ใต้ฐานองค์พระสมเด็จองค์ปฐมทรงเครื่องจักรพรรดิ
อ๋อ โอ้โห
เนี่ยครับอยู่ภายในพระอุโบสถของวัด40,000ที่ราชบุรีเจ้าของร้านสังฆภัณฑ์เนี่ยจัดขบวนแตรวงแล้วอัญเชิญมาคุณผู้ชมครับเป็นเครื่องใหญ่เลยนะคือเป็นพระผงสมเด็จ
ครับ ครับ
ชุดพระเครื่องเบญจภาคีมีอะไรบ้างมีพระสมเด็จวัดระฆัง
โอ้โห
นี่แค่นี้ก็หลายล้านแล้วใช่ไหม
พี่ครับ <laughs> เราไม่อยากจะบอกเลยเนื่องจากว่าเดี๋ยวมันจะเป็นมิจฉาชีพจะเข้าไปที่วัดแห่งนี้หรือเปล่า
จริงหลายล้านนะ คือหลังจากนี้วัดต้องจัดกำลังดูแลให้ดีเลยนะ
นั่นน่ะสิแม่
นี่เครื่องเบญจภาคีมีพระสมเด็จวัดระฆังแค่องค์แรกก็ซีดแล้วใช่ไหม
ครับ นั่นนะฮะ
มีพระนางพญาพระรอดพระกำแพงซุ้มกอพระผงสุพรรณ
โอ้โห นั่นคือพระที่บอกว่าเป็นระดับเทพทั้งนั้นเลยอ่ะ
สุดยอดของพระเครื่อง
โอ้โหผมไม่อยากเลยอ่ะไม่อยากจะคิดถึงอนาคตเลยอ่ะวัดวางมาตรการหน่อยนะ
โอ้เนี่ย จริง แล้วมีสมเด็จบางขุนพรหมอีก
โอ้โห
ทั้งหมด186องค์168องค์
ครับ
คือเจ้าของร้านเขาเก็บสะสมไว้ตลอดแล้วก็เชื่อว่าถ้าเก็บไว้แบบนี้ในวัดนะต่อไปอีกสัก100 ปี200 ปีมูลค่าจะมหาศาลมากๆเลย
ครับ
ซึ่ง หากวัดต่อไปในอนาคตต้องการปัจจัยก็สามารถที่จะนำพระเครื่องเหล่านี้เนี่ยออกมาอาจจะประมูลอะไรก็ได้แต่ให้ถึง100
อืม
ปีนะกลัวจังเลยอ่ะใช่ไหม
ผมก็ค่อนข้างกังวลเลยเนี่ยติดวงจรปิด
มูลค่าค่อนข้างเยอะ แล้วก็เนี่ยบอกที่เก็บไว้เรียบร้อยแล้วอ่ะ
โอ้โห นั่นน่ะสิฮะ
ใช่ไหมอ่ะคุณผู้ชมแต่ขอหวยไปนะครับนอกจากอนุโมทนาสาธุแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่พลาดส่องเลขเด็ดจากหางประทัดที่จุดถวายกันด้วยครับ
นี
นี่
่
สอง